นี่ก็สามีพาไปเก็บเห็ดจ้า คุณสามีพาไปเก็บเห็ด ทางก็ยากคัก มีฮอยคนมาแล้วจะได้บ่ล่ะ จอดนำหมู่นี้ได้บ่ ไปทางพี้บ่ ไปทางใด ไปมึงป่าเห็ดพี่น้อง จะมีเห็ดบ่มื้อนี้
ลงลง
มา เดี๋ยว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 มันสิตกรถ เหยียบหัวซักพี่น้องเอ้ย ไป เอาไป ต้องได้เดินแล้วจ้ะพี่น้อง ต้องได้เดินแล้ว เราต้องได้เดินแล้วค่ะ เป็นครั้งแรกที่ได้มาป่าทางนี้จ้ะพี่น้อง บ่ค่อยได้มา เพราะเฮาดูแลคนป่วยบ่ค่อยได้มา มื้อนี้คนป่วยอาการดีขึ้นจ้ะพี่น้อง จะได้หรือบ่ได้ ติดตามกันพี่น้องเฮา มื้อนี้ ป่าเขียวขจีค่ะ ป่าอยู่โนนม่วงหวานค่ะ ฝนตกดีจ้ะ ป่าเขียว ต้นไม้เขียว สวยงามพี่น้อง อ่ะ พ่อบ้านเราสิพาไปทางใด จอดนี่บ่ จอดนี่บ่ ไป เอานี่ของไผ่เต่า น้ำ อาหาร พร้อม เอาเอาเสียมมาข่อยดู เสียหัวหน้าข่อย เสียหัวหน้ามา เป็นครั้งแรกที่ได้มาป่าแท่งนี้จ้ะพี่น้องปีนี้ ปกติจะมาหลายรอบเลยจ้ะ มาแต่ตีสองตีสาม มาไต่เอาเขาเจ้ามา เฮาก็สิจะมาประมาณแจ้งแล้วจั่งมาจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าจะมาช่วงนั้นตีสองตีสามเขาเจ้าสิมาเก็บเห็ด มันคือตื้นแท้ล่ะ มันจะมีบ่ล่ะ ต้องเป็นโคกที่สะเด็ดน้ำมันจึงจะมีเห็ด ช่วงฝนตกหนัก ต้องหาแบบแถวสันโนนพุ้นจักหน่อย ถ้าลุ่มๆ นี่เกิดบ่ได้ จะได้บ่พี่น้อง จะได้เห็ดนำเขาบ่ เอาไปเก็บซ้าย หาพันธุ์ไปปลูก หาพันธุ์ไปปลูกใส่ต้นยางนาเฮา บ่เห็นฮอดเห็ดตายเบื่อเด้อล่ะ แต่ดูเหมือนคนจะเข้าแล้วพี่น้อง คนจะเข้าแล้ว อีกทางเด้อ หกปานนี้ก็เสียวๆ เด้พี่น้อง ทางให้ลูกหลานมาหาอยากหากินเด้อ ไม่เห็นสักดอกเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เห็นเลย มันเขาเจ้ามาเอาเบิดละบุ หากินรอบบ่ายก็สิ ถ้ามันน้อยก็สิบ่ยังเลยพี่น้อง ถ้ามันน้อย ถ้ามันหลายก็จั่งสิยัง ถ้ามันน้อยก็บ่ทันเขา เขาเอาเบิด บ่ปรากฏว่าบ่มีพี่น้อง ว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ด มันก็ผิดหวังคือเก่าพี่น้อง บ่มีเลย ถ้ามีเฮาต้องเห็นเห็ดเบี้ยพี่น้อง บ่มี เห็ดเบี้ยก็บ่เห็น จะเกิดอยู่ช่วงเทิงบ่ ไม่มีเลยค่ะ ผิดหวังแล้วค่ะเพื่อนๆ บ่มีเลย